เกมเผาขนวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นมาแล้วครับ ในวันนี้เราจะไปเรื้อนกันถึงเขาชนไก่กับงานมันไก่มากนั่นเองครับ
ให้ทั้งสามคนตั้งตัวเป็นแก๊งครับ แซวผู้หญิงที่ผ่านไปผ่านมา แล้วไปทำยังไงก็ได้ครับไปแซวสาวๆให้เขาเลี้ยงอาหารที่เกี่ยวกับไก่
หัวตก
ตามคำเรียกร้องครับน้องจ้าเทอร์โบ
อะไร เอาสำลีมา
จับได้ล็อกคอ side headlock จับ suplex ทุ่มลงไป
และแจ็คพอตสุดฮากับแก๊งนี้ครับ
มันคืออะไร
งูจงอาง เอานะเลยนะโอ้โห ว่ายน้ำเลย
แค่เห็นตัวอย่างนี้ก็มันแล้วนะครับเรียกได้ว่าคุณตั๊กของเรานี่โดนจัดหนักตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยทีเดียวจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกคนรวมหัวกันแกล้งคุณตั๊กครับ
พี่พี่ มาช้าเลยพี่รถยังติดเลยเนี่ยเอ้าน้าเน็กอยู่ไหนครับเนี่ย
อะไรนะไม่รู้
น้าเน็กอยู่ไหนอะไม่มาเหรอ
เฮ้ยอะไรโวยวายอะไร ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เนี่ยพวกคุณพร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ออกไปได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว ไปได้แล้ว ได้แล้ว คุณ ออกไปได้
แหมนี่แค่เริ่มต้นนี่ก็วิ่งกระเจิงกันไปคนละทิศละทางแล้วนะครับคิดดูสิครับว่าตลอดทั้งรายการจะฮาขนาดไหนและบอกได้เลยครับว่าพลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดครับ
ไม่ยอมออกมา
โอ้นะกลัว ใครใครใครไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอานะพี่พี่ผมกลัวพี่
ไม่รู้ไม่มี
เขาหลอกมา
หลอกว่าอะไร
เขาบอกว่าจะมีอะไรการคุณอวดผีวันนี้ เขาหลอกผมมา เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กอย่าอย่าอย่าเด็ก
น้องแต่งชุด
กลับบ้านนะเด็ก
น้องแต่งชุด
ไม่เอาเลยไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ไม่แกล้งแล้ว
ไม่เอาไม่เอาแดงไม่เอา
ตักแล้ว
ไม่เอา เขาหลอกผมมา ไป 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 เด็กเด็ก เด็ก อายเด็กเขาเนี่ย ไม่เก่งขึ้นหัวเลยแดกเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร อะไร จะต่อยได้ดิก่อน ทำอะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้องเขามาแข่งสินค้าไม่เกี่ยวกัน
ทีมงานปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่เอาแล้วแดกพี่กลัวไม่เอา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 
ไม่เอาไม่เอา
คือคุณผู้ชมฮะผมไม่แน่ใจว่ารายการจะได้ดำเนินไปเมื่อไหร่
ตัก ตัก
โอเค บริบูรณ์ มามาโอเคโอเค
ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะ
ไม่มีแล้ว
นะไม่เอานะไม่เอา
ไม่แล้วไม่แล้วตัก
อ้าว ต้อนรับตั๊กบริบูรณ์ เอามาเลยมาเลยความสนุกระยะเผาขนกลับมาแล้วครับและนี่คือเกมเผาขนครับ เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่นับไม่นับต้อนรับสามดารารับเชิญนะครับคุณกฤษศรีภูมิเศรษฐ์
โอ้ทำไมมันแล้วกันง่ายเหลือเกินอ่ะ
คุณโบ AF ห้า และคุณตั๊กบริบูรณ์ เริ่มต้นตรงนี้ฮะแลกเปลี่ยนประสบการณ์เผาขนกันก่อนคุณตั๊กฮะเล่าให้เราฟังหน่อยฮะว่ามีเรื่อง โอ้โหตื่นเต้นระทึกขวัญประสบการณ์ระยะเผาขนอะไรบ้างฮะ
เมื่อกี้นี่เองครับผม ไม่ต้องเล่าฮะ
โอเค
ผมด้วย ไม่ตลกเลยชั่วโมงนี้มุกมุกหายหมดเลย
โอเค อ่ะ
นี่แหละครับประสบการณ์เผาขนที่เกมเผาขนของเราหยิบยื่นให้ผมว่าคุณตั๊กบริบูรณ์คงต้องจดจำกันไปอีกนานเลยทีเดียวครับส่วนคุณกฤษและคุณโบก็กำลังจะได้พบกับประสบการณ์เผาขนแบบใหม่เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ และวันนี้เราก็อยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแหมไม่รู้ว่าวันนี้แก๊งเผาขนของเรามากันถึงอนุสาวรีย์แบบนี้จะมีเกมอะไรมาให้ผู้คนได้ร่วมสนุกกันอีกครับ
สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่ออะไรครับ
ฟิล์มครับ
ฟิล์ม
ซันครับ
ซัน
อาร์มครับ
ถามนิดนึงว่าทั้งสามคนมีผ่อนอะไรกันอยู่ไหม
ผ่อนรถ
ผ่อนรถเหรอ
เอาละครับทีมแรกของเรานี่เป็นเด็กแนวมีรถยนต์ขับซะด้วยครับเดี๋ยวช่วยผ่อนให้ไปเลยดีกว่าหนึ่งงวด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่แนะนำตัวดีกว่าครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเกมครับ
เกม
ครับ
ชื่อเบนครับ
เบน
ชื่อเบนชื่ออ้ำครับ
อ้ำเหรอครับมีผ่อนอะไรกันไหมฮะ
ผมไม่มี
ไม่มีมีโน้ตบุ๊กครับ
โน้ตบุ๊ก
โอ้โหของเบาๆอย่างนี้พี่เต๋อบอกจัดหนักให้น้องเบนไปเลยสามงวดครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมานี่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 รบกวนหน่อย ไปน้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อตั้มครับ
ตั้มครับ
วุฒิครับ
วุฒิเหรอ
ปอมครับ
ปอมทั้งสามคนมีผ่อนอะไรอยู่ไหม
เรียนค่าเทอม
ผ่อนหรือเปล่าเรียนอยู่ป่ะ
ต้องมีค่าเทอมแน่นอนล่ะ
เอางี้เดี๋ยวค่าเทอมออกให้คนละเทอมสามคน
เอ๊ะทำไมวันนี้พี่เต๋อของเราเลือกชาร์จแต่กลุ่มชายแบบนี้ด้วยครับผมว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับเกมที่จะเล่นนี่แน่
ๆมีเกมมาให้เล่นครับ เกมนี้มีชื่อเกมว่ากินไก่มั่ง
กินไก่มั่ง
ที่มันไก่มาก
อ้าวกินไก่มั่ง
มันไก่มาก
อ้าวกินไก่มั่ง
มันไก่มาก
คืนนี้มันจะมีคอนเสิร์ตครับชื่อคอนเสิร์ตมันไก่มากอันนี้รู้ไหมครับ
อ่า
อ่าคุ้นๆอยู่ครับ
อ่าครับที่กาญจนบุรีให้ทั้งสามคนตั้งตัวเป็นแก๊งครับ แซวผู้หญิงที่ผ่านไปผ่านมาให้เขาเลี้ยงอาหารที่เกี่ยวกับไก่ คุณทันเจครับรบกวนแซวน้องที่กำลังถ่ายรูป
น้องจ๋า มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน เลี้ยงข้าวมันไก่ได้ป่ะ งงงงงง
พูดจาดี
เลี้ยงข้าวมันไก่เขาได้ป่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้ยได้เลยอ่ะ
เออได้เลยเนี่ยได้หนึ่งจานแล้วง่ายๆอย่างเงี้ย
แม่ถ้ามีพี่เต๋ออยู่ก็ง่ายสิครับแต่ขอบอกไว้ก่อนครับว่าเกมของเรานี่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกครับท่านผู้ชม
เกมนี้ฮะกินไก่มั่งที่มันไก่มาก
ครับ
หนึ่งในสามแก๊งเนี่ยแก๊งที่รับคำท้าของเราเขาต้องเดินทางไปที่คอนเสิร์ตมันไก่มากที่เขาชนไก่กาญจนบุรีแล้วไปเดินในงานตั้งตัวเป็นจิ๊กโก๋แซวหญิงเพื่อให้ผู้หญิงเนี่ยยอมเลี้ยงอาหารที่เกี่ยวกับไก่คำถามก็คือว่าทีมไหนคุณคิดว่ารับคำท้าและทำสำเร็จฮะโบตอบก่อนได้เลยฮะ
เพราะว่าทีมสามค่ะเพราะว่าแบบค่าเทอมทั้งสามคนเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบแบบเป็นแก๊งเป็นเพื่อนกันสามคนก็ได้แบบได้ผลประโยชน์เท่ากันสามคนเลย
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าเลือกทีมที่
สามค่ะ
ทีมที่สามนะครับ
ผมว่าทีมที่ สองครับ
คือทีมคุณเบนเพราะอะไรฮะ
คือมีความคิดเหมือนกันว่าเรื่องสามงวดเหมือนกันครับ
คุณกิตยืนยันว่าทีมที่
สองครับ
ทีมที่สองนะครับ
ผมขอเลือกเบอร์หนึ่งครับผม
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเบอร์หนึ่งต้องไปทำครับผม
เฮ้ย
เอาละครับคุณตั๊กของเรานี่เลือกหมายเลขหนึ่งมาแบบงงๆส่วนคุณกฤษนี่ก็เลือกหมายเลขสองและคุณโบนี่เลือกหมายเลขสามครับเพราะคิดเหมือนกันว่าทีมผู้กล้าน่าจะได้ส่วนแบ่งเท่ากันครับทีมไหนจะกล้ารับคำท้าเกมสุดเรื่องของเราครับ
กล้าไม่กล้าครับ ต้องดีกีหนักเลยนะ ไม่ไหว ไม่ไหวอะครับ
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ไปไม่ไปครับ
เพราะว่า ห่วงน้องไงกลัวน้อง
ยอดครับห่วงน้องครับสรุปว่า ไม่กล้าครับ
ไม่กล้าแต่ไม่ได้ป๊อตแต่บวกหนึ่งเชียดทำมันไม่นอนสต็อป
ขอขอพร้อมๆกันนะครับสามคนกล้าหรือไม่กล้าครับ
กล้าครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
นะ
ครับ
โอเคครับได้เลยไปทำภารกิจกันกินไก่มั่ง
โอ้โหคนที่กล้านี่เป็นหมายเลขสองทีมคุณเบนที่คุณกฤษนี่เลือกเอาไว้นั่นเองครับแหมก็ไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายกันแน่และตอนนี้ทีมของคุณเบนก็ได้เดินทางไปถึงงานมันไก่มากณเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วล่ะครับ ส่วนบรรยากาศในงานนี้ก็มีฝนตกบ้างเล็กน้อยครับแต่ฝนนี่ก็ไม่สามารถทำให้ความสนุกลดลงไปได้แม้แต่น้อยยิ่งสาวๆที่มาในงานนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มกันมาเลยทีเดียวครับแต่ผมขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยครับว่าเกมของเรานั้นการจะให้ผู้หญิงมาเลี้ยงอาหารผู้ชายคงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากในสังคมไทยครับและพวกเขาจะมีวิธีไหนเพื่อจะได้รับประทานอาหารเมนูไก่กับสาวๆเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เดินไกลเดินไกล
โทษนะครับโทษนะครับที่นี่ที่ไหนครับ
มันหลงทางงงไปหมดเลย
ที่นี่ที่ไหน
ที่ไหนครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะครับพี่ที่นี่มันก็เขาชนไก่ชัดๆครับถ้าไม่ใช่แล้วมันจะไปที่ไหนล่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่
ที่นี่คือที่ที่เรารักกันคือที่ที่เรารักกัน
แม่มุกดีแต่ไม่มีโชคครับก็ยังคงต้องหากันต่อไป
สวัสดีครับสวัสดีครับครับนั่นน่าเห็นไหมครับเห็นเห็นไกลๆไหมครับ ตรงตรงนั้นนะครับเห็นเห็นไหม เห็นเห็นอนาคตของเราไหมครับ
เอ๊ะนี่มันมุกเก่านะจ๊ะพี่
โอ้ เย็นจ้า
เห็นโอไหมครับ โอกาสของเราที่เราจะมารักกันอย่างเงี้ย
แม่แล้วเล่นแบบนี้วันนี้จะได้กินอาหารเมนูไก่ไหมนะครับเนี่ย
นี่แหละครับ
ทุกอย่างยกเว้นอนาคตค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไก่สร้างอนาคตให้ครับ
พวกเราเป็นทีมสร้างอนาคต
ไปกินข้าวมันไก่กันดีกว่าครับ ไอหมีหมีว่าไงหมีหมีว่าไง
หิวข้าว
มาสามคนหิวหมีหิว
หมีหิว สวยๆอย่างนี้น่าจะมีน้ำใจให้หมีหน่อย
ยังไงฮะยังไงยังไง
ก็ไม่ต้องการอะไรต้องการแค่กินข้าวด้วยเฉย
ๆแล้วยังไง
ชวนไปกินข้าวด้วยอะครับ
ผมขอเบอร์โทรน้องคนนี้เลยนะผมชอบ
โอ้โหบอกได้เลยว่าขิงก็ราคาก็แรงถ้าสู้ไม่ได้นี่ก็ย้ายที่ใหม่แล้วกันนะจ๊ะพี่ๆนี่ย้ายห่วงจุ้ยมายืนหน้ารถถังกันแบบนี้หวังว่าคงจะเจอสาวๆที่อยากจะเลี้ยงอาหารเมนูไก่บ้างนะครับ
สวัสดีครับ
เธอเธอเธอ ไม่ใช่อีกเธอหนึ่ง
ไม่ใช่อีกเธอ เรายังไม่ได้อยากรู้จักนะ แค่เราอยากทักแล้วพากินข้าวอ่ะ ไปกับเราได้ป่ะ
ชวนไปกินนี่มันไม่ยากหรอกครับแต่ความยากมันอยู่ตรงที่ให้ผู้หญิงเลี้ยงใช่ไหมครับแล้วสาวคนไหนจะใจดีเลี้ยงข้าวพวกเขาล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันครับ
อย่าไปอย่าไป อย่าซ้ายอย่าซ้ายซ้าย ใจเราได้ตรงกันเลยครับ
เมื่อมีกฎห้ามเลี้ยงช้างในกรุงเทพมหานครคนจึงหันมาเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นเช่นเจ้าลิงตัวนี้นั่นเองโอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย และคนเลี้ยงลิงเขาจะไปทำอะไร ติดตามชมได้ในเกมเผาขน วันอาทิตย์ช่อง ห้า ห้าโมงเย็นห้ามพลาดครับ ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน สนับสนุนโดยรถยนต์นิสสันนาวาร่า แอดไวซ์แหล่งรวมไอที